สวัสดีครับพวกผมกันตื่นไม่ยอมนอน และนี่คือรายการ The Gas Singer หน้ากากมลพิษ และนี่คือรอบ Suck of the Suck ซึ่งผู้ชนะจะเป็นแชมป์และผู้แพ้จะถูกกระชากหน้ากากครับ แล้ววันนี้เป็นการดวลกันระหว่างหน้ากากอนามัยและหน้ากากนอนกลางวัน เอาละครับ เราไปพบกับกรรมการทั้งสี่ท่านกันเลยครับ เริ่มจากคุณบอส เกมเมอร์ชื่อดังของไทย ที่มีสถิติยอดเยี่ยมที่สุดในไทยในตอนนี้นะครับ ซึ่งมีสถิติตั้งแต่เล่นเกมมา ชนะหนึ่งเสมอหนึ่งที่เหลือแพ้หมดเลย สวัสดีครับ ต่อมาที่น้องน้ำแรปเปอร์ชื่อดังของไทยที่คว้ารางวัลมาแล้วหลายเวทีในระดับโลกและระดับในเอเชีย
สวัสดีค่ะ
คุณสเตฟาน นักขับฟอร์มูล่าวันที่มีประสบการณ์นับสิบนาที
โอไฮโอ สวัสดีครับ
เอาละครับ ในเมื่อแนะนำตัวกรรมการเสร็จแล้ว เรามาต่อกันที่การแข่งขันกันเลยครับ และถึงเวลาแล้วนะครับสำหรับหน้ากากอนามัย ซึ่งวันนี้เขาจะมาในบทเพลง We Don't Talk Anymore ครับ
สวัสดีครับ เราไม่พูดเลยดีกว่า เราไม่พูดเลยดีกว่าอย่างที่เราเคยทำ เราไม่พูดเลยดีกว่า แล้วมันมีประโยชน์ล่ะ เราไม่พูดเลยดีกว่าอย่างที่เราเคยทำ ผมได้ยินข่าวว่าคุณไปนอนกับคนใหม่ คนที่คุณตามหา ต้องมีสาเหตุดีๆที่คุณไป และตลอดเวลาที่ผ่านมาผมยังคิด ว่าทำไม มันต้องมีสาเหตุดีๆๆไม่อยากจะเชื่อ ผมเฟลจริงๆวันนี้ ร้องพลาดอีกแล้ว แต่ไม่เป็นไร นี่มันรอบ suck of the suck ใครอ่อนกว่าชนะไป กฎมันเป็นอย่างนี้ แต่เราไม่พูดเลยดีกว่า มันพูดเลยดีกว่า เราไม่พูดเลยดีกว่า มันมีประโยชน์ละ เราไม่พูดเลยดีกว่า มันมีประโยชน์อะไรหา เราไม่พูดเลยดีกว่า อย่างที่เราเคยทำ
เอาละครับจบไปแล้วนะครับสำหรับหน้ากากอนามัยในรอบนี้นะครับ ถือว่าทำได้ดีมากๆเลยนะครับในรอบนี้สำหรับเพลง We Don't Talk Anymore นะครับเอาละครับคุณหน้ากากอนามัยครับขอสักหนึ่งประโยคให้คณะกรรมการหน่อยครับ
ผมไม่เคยใช้ผ้าเช็ดหน้าร่วมกับใครจ้า
อ่าไม่เคยใช้ภาชนะร่วมกับใครด้วยนะครับ เอาละครับ เพื่อจะให้คนไทยทั้งประเทศและคณะกรรมการได้ทำความรู้จักกับเขาคนนี้มากขึ้น ผมจะให้เวลาสองนาที มีอะไรเชิญถามเขาได้เลยครับ
คุณเป็นคนรักความสะอาดใช่ไหมครับ
ผมใส่มาขนาดเนี้ย ผมคงไม่รักสะอาด
คุณเคยมีวงดนตรีไหมคะ
ไม่ต้องเผือก คุณเป็นลูกครึ่งใช่ไหมครับ ใช่ครับ ประเทศอะไรครับ ครึ่งคนครึ่งควาย
กลับมานี่กลับมานี่ เอ่อ เราเคยเจอกันมาก่อนไหมครับ
เนี่ยครับผมเจอคุณอยู่
เอาละครับ หมดเวลาแล้วนะครับ ต่อไปเป็นตาของหน้ากากนอนกลางวันครับ เอาละครับ ต่อไปเป็นคู่แข่งของเขาแล้ว ขอเชิญพบกับหน้ากากนอนกลางวันครับ เอาตื่นครับตื่น
เออครับครับ
ถึงตาคุณแล้วครับ นี่ไหมครับ
สวัสดีทุกๆคนนะครับ
ทางนี้ครับทางนี้ทางนี้ทางนี้
อืม เออผมจะมาในบทเพลง คืนความสุข เชิญรับชมนะครับ วันเดชาโนราชา โอชา พระไทย สัญญา ความที่ชาติคนไทย เราจะทำตามสัญญา เวลาอีกไม่นาน อาจจะเดือดร้อน ที่กลับมา เราจะทำ เราต้อง หาเดิน หายใจ เป็น ให้ไม่เธอคืนความสุขให้เธอ ประชาชน
เอาละครับอ๋อถือว่าตอนนี้ร้องดีมากนะครับสำหรับหน้ากากเฮ้ย หน้ากากนอนกลางวันนะครับ ก็มีอะไรอยากจะใบ้คณะกรรมการสักหนึ่งประโยคไหมครับ
การนอนเป็นสิ่งสำคัญ
อ่าการนอนเป็นสิ่งสำคัญ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไปครับอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไปคณะกรรมการ มีอะไรอยากจะถามหน้ากากนอนกลางวันนะครับผมให้เวลาสองนาที จับเวลาครับ
คุณเคยนอนตอนกลางคืนไหมครับ
ถ้าผมนอนแล้วผมคงไม่ง่วงขนาดนี้หรอกครับ
มีแฟนยังคะ
สอนมาแล้วครับ
ชอบกินอะไรเป็นพิเศษไหมครับ
ของฟรีกินได้หมดนะครับ
คุณเคยมาดูผมแข่งไหมครับ
ไม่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 ดูเด็ดขาดไม่ดูไม่ดู
คุณประมาทผมแล้ว คุณนี่ ดูถูกผมดูหมิ่น
เอาละครับหมดเวลาแล้วนะครับสำหรับหน้ากากนอนกลางวันต่อไปเราจะเปิดโหวตตั้งแต่ตอนนี้เลยครับ เอาละครับถึงเวลาแล้วนะครับที่คนไทยทั้งประเทศรอคอยถึงเวลาประกาศผลคะแนนของทั้งคู่แล้วว่าใครจะเป็นแชมป์หรือใครจะถูกกระชากหน้ากาก ซึ่งผลคะแนน และรายชื่อของแชมป์ใน The Gas Singer หน้ากากมลพิษซีซั่นที่หนึ่งอยู่ในมือของผมแล้วครับ และหน้ากากที่เป็นแชมป์คือ หน้ากาก หน้ากากนอนกลางวันครับ
คุณจะทำไมคุณเก่งมาก
พี่เพ่เชลซีไม่ได้แชมป์มาหลายปีแล้วนะปีปีแรกได้แชมป์เลยเหรอ
อือหือก็ผ่านเข้าไปสู่รอบเอาไม่สิครับรอบนี้เป็นรอบสุดท้ายแล้วแสดงว่าเขาเป็นแชมป์ของ The Gas Singer หน้ากากมลพิษซีซั่นที่หนึ่งครับ
นี่ขอบคุณทุกคนที่คอยเป็นกำลังใจให้หน้ากากหน้ากาก หน้ากากอะไรนะ
นอนกลางวัน
หน้ากากนอนกลางวันนะครับ อ่าบอกเลยว่า
เพ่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 
ผู้ต่อสู้ที่หุบปากผู้ต่อสู้ที่เจอผมเนี่ย โดนกระชากหน้ากากทุกคนนะครับ
เพ่เพ่เพ่
ซึ่ง ไม่มีใครถอดหน้ากากผมได้เลย
เพ่ เพ่เพ่เยี่ยมมาก
อ่า
เจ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 จีจี
เอาละครับแม้ว่าผลการตัดสินจะเป็นยังไง แต่ทั้งคู่ก็ถือว่าเป็นผู้ชนะนะครับเอาละครับถึงเวลาแล้วนะครับที่จะคลายความสงสัยของคนไทยทั้งประเทศหน้ากากอนามัย
กับ
หน้ากากอนามัยครับ
กับ
กับหลังหันครับ
ช่วงหน้าครับ
รอเล่นนะ
หน้ากากอนามัย ถอดหน้ากากครับ
เจ็บจัง
นั่นมันพี่หนึ่งกาเล็กซี่
หนึ่งครับ
อ้าวพี่เพิ่งมาเล่นคีย์บอร์ดมาไม่ใช่เหรอครับ
ใช่ครับ
โอ้เป็นคนนี้เป็นกรรมการด้วยนะครับอ๋อ
ก็คือผมเนี่ยครับใช้วิชานินจาของนารูโตะนะครับแยกร่างมาร้องเพลงคนหนึ่งกับอีกคนหนึ่งเป็นเล่นคีย์บอร์ดครับ
โอ้เขาใช้วิชานินจานารูโตะนะครับ
ใช่ครับนารูโตะที่เป็นขนมในราเมงนะ
อ่าครับ แล้ว พี่คิดยังไงถึงมารายการนี้ครับ
ก็รายทางรายการเราติดต่อมาให้ผมมาเล่นคีย์บอร์ดแล้วผมก็ไปเรียนนินจามาจากทางญี่ปุ่นมาประมาณสิบสองปีนะครับหลังจากที่ผมฝึกดนตรีมาตั้งแต่เด็กผมก็เลยใช้วิชานินจาแยกร่างเงาเป็นนะครับ
อ๋อ แล้วทำไมถึงเลือกเป็นหน้ากากอนามัยครับ
พอดีผมกำลังจะเดินไปเข้าห้องน้ำตอนที่ทางรายงานพูดผิดนะทางรายการติดต่อมาผมก็เลยแบบไปเห็นทาง ฝั่งซ้ายของบ้านผมเนี่ยมันเป็นตู้เก็บของพวก เครื่องดนตรีแล้วผมดันไปเจอสิ่งอย่างหนึ่งที่มันไม่ใช่เครื่องดนตรีผมก็เลยแปลกใจขึ้นมาครับมันคือ
อะไรครับ
มันคือหน้ากากอนามัยครับผมก็เลยเห็นมีอยู่ประมาณสามอันที่เหลือผมก็เลยหยิบมาผม
อ๋อ อ๋อครับครับก็ขอขอบคุณผู้ชมทุกคนในรายการ The Gas หน้ากากมลพิษครับ
ขอโทษนะครับขอโทษนะครับคุณ
ครับ
การตื่นไม่ยอมนอนคือร้อนมากเลยครับรายการนี้
อ่าทางอ่าวิดีโออ่าเริ่มหมดเวลานะครับ เอาละครับ ก็ขอขอบคุณคนดู The Gas Singer
แอร์ยังไม่เปิดเลยครับคุณการ
<laughs> ขอขอบคุณ
แอร์
คนในรายการ The Gas Singer หน้ากากมลพิษครับ ขอขอบคุณที่ติดตามกันมา
มลพิษทางเสียงใช่ไหมครับ
อ่าครับ แล้วก็รอติดตามซีซั่นสองซึ่งเราจะไม่ทำแล้วสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
เอาล่ะครับ ถือว่าทำได้ดีมากเลยนะครับ ในรอบนี้สำหรับหน้ากากอนามัย อ่าคุณหน้ากากอนามัยครับ ขอสักหนึ่งประโยคให้คณะกรรมการหน่อยครับ
ผมไม่เคยใช้ภาชนะร่วมกับใครครับ
อ่า ไม่เคยใช้ภาชนะร่วมกับใครนะครับ ครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับหน้ากากอีกา
อีกาพ่อ
อุ้ยเชี่ย
เก็บไว้เก็บไว้
เชียร์หน้ากากอีกามากไปวะเนี่ย